Yummy English รู้ศัพท์วันละนิด เก่งภาษาอังกฤษขึ้นทุกวัน หัวข้อในวันนี้คือคำที่ใช้สระ or O R E or
O R E นะคะ จะออกเสียงเป็น or เราอาจจะเห็นได้จากคำว่า bore more หรือ core แบบนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะไปเจอ O R E ที่ไหน ให้ออกเสียงเป็น or เราไปลองฝึกสะกดกันดีกว่าค่ะ
B B B or bore bore แปลว่าทำให้เบื่อ C K K R core core แปลว่าแกน หรือแก่นแท้ F F F R for for ก่อน แรกเริ่ม ที่อยู่ส่วนหน้า G G G R gore gore เลือด เลือดแห้ง L L L R lore lore เรื่องเก่า ตำนาน ความรู้ที่ถ่ายทอดสืบต่อกันมา M M R more more มากกว่า P P P R pore pore รูขุมขน S S S R sore sore เจ็บปวด T T T R tore tore แปลว่า ฉีก เป็นคำกริยาช่องที่สองของคำว่า tear ที่แปลว่าฉีกค่ะ W W W R wore wore สวม คำกริยาช่องที่สองของคำว่า wear Y Y Y R your your นานมาแล้ว ครั้งกระโน้น ต่อไปเป็น ch ที่เป็นตัวอักษรสองตัวมารวมกันแล้วออกเสียงเป็นหนึ่งเสียงค่ะ ch sh sh or shore shore งานบ้าน S C sk sk or score score คะแนน แต้ม S H sh sh or shore shore ชายฝั่ง S P sp sp or spore spore แปลว่า สปอร์ เซลล์สืบพันธุ์ของพืชหรือสัตว์ประเภทโปรโตซัวค่ะ อันนี้จะเข้าสู่วิทยาศาสตร์นิดนึง S T st st or store store เก็บ สะสม หรือถ้าเป็นคำนามก็จะแปลว่า ร้านค้า S W sw sw or swore swore แปลว่า สาบาน เป็นคำกริยาช่องที่สองของคำว่า swear และนี่ก็คือคำศัพท์ที่มีเสียง or O R E or ทุกคนลองไปสังเกตดูนะคะ ว่ามีคำอื่นๆอีกไหมที่ใช้ O R E or ตัวนี้
ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ